สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive Facebook dot com slash bigglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวมือถือจาก Huawei นะครับ รุ่นถูกสุดของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับตัวนี้ครับ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ กับราคาของมันอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าเปิดตัวได้ น่าตกใจมากกับราคานี้นะครับ แน่นอนว่าสเปคของมันนั้นก็อาจจะมีการถอยไปประมาณปีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันดีแค่ไหนกับ เอช เอ็ม เอส และที่สำคัญครับ LINE ตอนนี้มันแจ้งเตือนได้แล้ว มันใช้งานยังไง และเทคโนโลยีต่างๆที่ให้มานั้นกับราคาแค่นี้มันโอเคไหม พร้อมแล้วมารับชมกันได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับสำหรับ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะถูกใส่ไว้ในซอง แล้วก็โดยปกติเนี่ยจะมีกระดาษแปะแบบนี้นะครับ น้ำหนักเครื่องค่อนข้างหนักอยู่นะฮะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่อมานะครับ ก็จะมีคู่มือเคสนะครับ แล้วก็เข็มจิ้มถาดใส่ซิมมาให้จากในกล่องเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชาร์จไฟนะครับ ก็ จะมีนี่ครับเป็น ยู เอส บี อันนี้เป็น Type C นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะชาร์จไฟผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีเจ้าที่ชาร์จของ Huawei ที่เป็น สี่สิบ วัตต์หรือ หกสิบหก วัตต์เนี่ย ก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวที่เป็นปลั๊กนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อ่า แต่ว่าปลั๊กอันนี้เป็นปลั๊กต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นปลั๊กในประเทศไทยนั้นก็จะเป็นแบบ สองขาครับ เราเริ่มต้นกับหน้าตาของ Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ กันนะครับ ก็แน่นอนครับจะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วความละเอียดนะครับ เอช ดี Plus แล้วก็แน่นอนครับว่าส่วนบนเนี่ยครับก็จะมีเรื่องของตัวแจ้งเตือน บอกคลื่นสัญญาณนะครับ มีกล้องหน้า แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีปุ่มควบคุมระบบปฏิบัติการของมันครับ ทางด้านขอบข้างเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแบบฟ้านะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามดีใช้ได้ ในฝั่งนี้นะครับก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ เราสามารถที่จะเอาเข็มจิ้มซิมจิ้มได้นะครับ นี่จะดูเลยว่ามันใส่ซิมอะไรมานะครับ ตอนนี้คือมันสามารถที่จะใส่ซิมการ์ดได้ทั้งหมดเนี่ยครับ ก็คือ สองช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถทำ hybrid slot ใส่ความจำเพิ่มแบบ micro เอส ดี ได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ส่วนทางด้านบนนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนนะครับ สำหรับ จัดการเสียงรบกวนนะครับ ทางด้านข้างขวา ก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม power พร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ ทางด้านล่างนี้นะครับก็จะมีนี่ครับช่องเสียบหูฟังไมโครโฟน ยู เอส บี Type C ลำโพงตัวเครื่องนะครับ และที่สำคัญครับถ้าพลิกมาด้านหลังเนี่ยครับคืออาจจะเห็นได้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่าตัวด้านหลังนั้นเป็นแบบกระจกผมก็เลยต้องเพิ่มแสงให้นิดนึงนะครับก็จะมีโลโก้ Huawei อยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัวความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับมีระบบ เอ ไอ แล้วก็มี แอล อี ดี Flash มาให้แบบคู่นะครับภาพรวมของน้ำหนักถ้าเราไม่ใส่เคสถือว่าเบาแล้วก็จับได้ถนัดมือดีใช้ได้ครับแต่การแสดงผลในการชม YouTube นั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับก่อนที่เราจะเราก่อนที่เราจะไปรับชม YouTube นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเข้าค้นหา YouTube นะครับในตัวของ Huawei App Gallery นะครับเราสามารถที่จะโหลดตัวแอปพลิเคชันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดกดตัว Y แล้วก็ U เฉยๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับมันก็จะให้คุณเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะรับชมผ่านเบราว์เซอร์ได้นะครับเนี่ยครับก็จะให้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนั่นเองครับแต่ว่าก็จะเป็นรูปแบบที่ง่ายกว่าแล้วก็โอเคกว่าในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่โหลดแล้วจะมีปัญหาได้ถ้าบนแอปพลิเคชัน YouTube จริงๆนะครับมาเดี๋ยวเรารับชมภาพและเสียงของมือถือตัวนี้กันครับสำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ ก็เลือกใช้ อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบสอง นั่นเองครับ พื้นฐานของมันก็คือ Android นะครับ แต่ว่าไม่มีระบบ Google อยู่นะครับ จุดเด่นของมันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการทำงานที่สามารถสั่งงานแบบ multitasking ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณกดอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำงานเป็นแบบ pop up แบบนี้นะครับ เราสามารถจะขยายแล้วก็ย่อแล้วก็รวมไปถึงการทำให้มันเป็นหน้าจอเต็มได้ด้วยนะครับ เช่น อ่ะ ต้องการจะย่อนะครับ กดปุ่มนี้ แล้วก็กดมาใหม่ ต้องการจะขยายให้เต็มแบบนี้ แล้วถ้าการใช้ multitasking ก็คือใช้งานพร้อมกันสองแอปนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับ เปิดแอปพลิเคชันหนึ่งออกก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ลาก อย่างเช่นสมุดโน้ตเนี่ย ลากแปะปุ๊บ ก็สามารถที่จะใช้งานได้พร้อมกันสองแอป ส่วนแอปที่สามนะครับ เป็นแบบหน้าต่างลอย เราสามารถกดได้แบบเครื่องคิดเลขแบบนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับในการใช้งานแบบ multitasking ส่วนลูกเล่นต่างๆนะครับ ทาง Huawei ก็ให้มาครบไม่ว่าจะเป็น Petal Map นะครับ ซึ่งสามารถใช้นำทางได้ แล้วก็รวมไปถึงการดูแลสุขภาพนะครับ มีแอปพลิเคชันดูแลตัวเครื่อง มีทั้งตัวของอ่าการจัดการ แล้วก็ Wallet อะไรต่างๆ รวมถึงศูนย์สมาชิกอะไรเงี้ย ก็มีมาให้นะครับ ค่อนข้างครบถ้วนเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่เขา เน้นและเป็นไฮไลท์ของตัวนี้นะครับ อยู่ใน Huawei App Gallery หลายคนจะรู้จักกันดีว่า เฮ้ย มันลงไลน์ได้อยู่แล้วหรือเปล่า ใช่ครับ มันลงไลน์ได้ แต่ว่าปัญหาของ ไลน์ในตัว เวอร์ชันของ Huawei เองนั้นนะก็จะมีปัญหาเรื่องของอาการที่ไม่สามารถบอกเรื่องพิกัดได้นะครับ เขาก็เลยติดตั้งแอปพลิเคชันตัวหนึ่งมาให้นะครับ ก็คือเราสามารถกดปุ่มตัวนี้นะครับ ก็คือ Lighthouse แล้วก็สามารถให้แอปพลิเคชันนั้นนะ มาจัดการในเรื่องของ เรื่องพื้นที่การบอกตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ ทำได้ในนี้นะครับ ก็จะทำให้ในการบอกตำแหน่งนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับอ่ะส่วน Line นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Line ก็จะเป็น Line แบบนี้ปกตินั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าเอ้ยใช้แล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะลองวิธีนี้ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ลบตัวเวอร์ชันเก่าอะไรทิ้ง แต่ว่าถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Gallery นะครับรวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ เช่นผมโหลด Facebook เนี่ยก็สามารถที่จะโหลดแล้วมาเล่นได้นะครับ อ่ะเราไปหาอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Messenger นะครับ Messenger เราสามารถหาได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน นะครับ นี่ Messenger เราก็สามารถที่จะ กดรับได้นะครับ แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปได้นะครับแบบรูปแบบของ เอ พี เค นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่สามารถดาวน์โหลด เอ พี เค ต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าโอเคมาก แต่ว่าเครื่องนี้ผมยังไม่แนะนำให้ติดตั้ง G-Space นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องช้าอยู่แล้ว เพราะว่าสเปคเครื่องไม่ได้แรงแต่อย่างใดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เหลือของมือถือทั่วไปครับ ก็จะมีพวกมิวสิกวิดีโอ มีดูหนังสือได้ มีเรื่องของการบอกสุขภาพนะครับ แล้วก็มี message แล้วก็เรื่องของกล้อง ซึ่งเราจะเล่าในลำดับถัดไป ส่วนความปลอดภัยก็มีทางสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนนิ้วมือทางด้านข้างที่ปุ่ม power ครับ สำหรับสเปคกล้องนะครับ ด้านหลังก็จะมาพร้อมกับกล้องขนาดความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลในตัวหลักนะครับ กล้องที่สองเป็น Ultra Wide นะครับ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็ Depth สำหรับละลายหลัง สอง ล้านพิกเซลนะครับ โอ้โห ถือว่าเลนส์ที่ให้มานั้นค่อนข้างโอเคมาก พร้อมกับ แอล อี ดี Flash มาให้นะครับ แอล อี ดี Flash นั้นใจดีให้มาให้ถึงสองดวงเลย และกล้องหน้านะครับ ก็ให้ความละเอียดนะครับอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลแบบนี้ครับ ส่วนเมนูของกล้องนะครับ ก็จะเป็น Huawei Style อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะ ละลายหลังได้นะครับ ในโหมดนี้นะครับ ถ่ายภาพก็คือได้แต่ว่าได้เฉพาะกล้องหลังเท่านั้น มีโหมดบุคคลนะครับ พร้อมกับ Beauty Mode แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้นะครับ ก็จะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ ส่วน Beauty ก็จะปรับเป็นเลเวลนะครับ โหมดกล้องปกติมี Master เอ ไอ มาให้นะครับ ก็จะรู้ว่าเราถ่ายอะไรไป เราก็สามารถที่เปิดแฟลช แอล อี ดี Flash นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ให้เลือก แบบนี้เยอะเลยนะครับ ฟีเจอร์ของมันนั้นก็จะไปสอดรับกับวิดีโอนะครับ ซึ่งวิดีโอของ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ ถ่ายได้ที่ Full เอช ดี นะครับ นี่ให้ดูว่ามันปรับ Beauty ได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกฟิลเตอร์จากข้างบนได้ โดยฟิลเตอร์นั้นใช้ได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ก็จะเปลี่ยนอารมณ์ของภาพไปในลักษณะแบบนี้ครับ เราก็จะมีโหมดอื่นๆอย่างเช่นโหมด Pro ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ให้ดูเลยว่ามันเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด slow mo นะครับ ก็คือ slow motion นั่นเอง มีโหมดพาโนรามานะครับ แล้วก็วาดแสงได้ มี time lapse ครับหรือหน่วงเวลาภาพเคลื่อนไหวสติ๊กเกอร์ แล้วก็ความละเอียดสูงนะครับ ก็คือไปถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ทั้งนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าโหมดต่างๆนะครับ โยกขึ้นมาในอยู่ในหน้าจอหลักได้ และที่สำคัญนะครับ สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ เช่นอันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์อย่างเดียวครับ ทีนี้เราไปดูภาพจากกล้องหน้ากันดีกว่านะครับ ว่าภาพจากกล้องหน้าออกมานั้นนะ มันจะดีเท่ากับกล้องหลังแค่ไหนนะครับ กับลูกเล่นฟีเจอร์ต่างๆครับ
สำหรับรูปเล่นของกล้องหน้านะครับ ก็จะมีโหมดตั้งแต่โหมดภาพบุคคลนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของการละลายหลังได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับ Beauty Mode ได้เป็นแบบ Level นะครับ ส่วนกล้องปกตินะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ได้เหมือนทางกล้องหลังเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ยังสามารถถ่ายวิดีโอได้สุดๆอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็เลือก Beauty Mode ให้ด้วย แต่ว่าไม่สามารถเลือกละลายหลังได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโหมดอื่นๆตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทำแค่หน่วงเวลาได้อย่างเดียวนะครับ หรือว่า Time Lapse นั่นเองครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าภาพที่ออกมาจากมือถือตัวนี้นั้น มันจะดูดีแค่ไหนกันครับ อันนี้นะครับทดสอบในการซูมนะครับ เราสามารถซูมได้ตั้งแต่ระยะมุมกว้างนะครับ ไปจนถึงเนี่ยครับ ระยะสุดๆของมันนะครับ ที่ทำได้คือ หก เท่า ก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้ ข้อดีคือมันแตกน้อยมากครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหน้าของ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์แล้วก็กำหนดในเรื่องต่างๆได้ การถ่ายวิดีโอนะครับอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ครับ ส่วนอันนี้นะครับนั่นก็คือในสภาพแสงน้อยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ถามว่าใช้ได้ไหมยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าจะต้องมีแสงช่วยอยู่ประมาณหนึ่งนะครับสำหรับ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นั่นเองครับ ถ้าสมมุติว่าแสงข้างหลังมันเยอะไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า ข้างหลังแสงน้อยไปเลย โดยที่ข้างหน้านั้นมีแสงมาช่วยนะครับ ก็จะเหมือนกับการที่เราถ่ายด้วยมีไฟสปอตไลท์ช่วยนั่นเองครับ
ส่วนสเปคนะครับก็เป็นไปตามนี้นะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับขุมพลัง Kirin เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ นะครับ มีแรมให้ สี่ กิก ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม micro เอส ดี ได้ น่าเสียดายเรื่อง Wi-Fi นะครับ เป็นแบบ แปดศูนย์สองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น เท่านั้น แต่แบตเตอรี่ขนาด หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าในการทดลองต่อไปจะเป็นอย่างไร
สำหรับประสิทธิภาพนะครับในตัวของ AnTuTu นะครับทำได้ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะครับ ถือว่าโอเคนะ ก็อาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ยังเพียงพออยู่นะครับ ต้องบอกว่ากราฟิกนั้นเป็นแบบ Light Edition นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ของ Geekbench ไฟว์ นะครับ ทั้งหมดนั้นต้องติดตั้งด้วย เอ พี เค นะครับ คือไม่ได้มีแอปมาให้ Single Core นะครับ ก็น่ารักอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ Multi Core หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า เท่านั้น ทรี ดี Mark ล่ะ ทรี ดี Mark นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ทำได้ตามที่คุณเห็นนะครับ อาจจะไม่สูงเลยนะครับ แต่ก็มีดีตรงที่ว่า เอ้ย อย่างน้อยที่เล่นเกมเนี่ย มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์ของการเล่นเกมกันดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ เราแค่ปัดลงมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวช่วยนะครับ ว่าจะเป็นการล็อกนะครับ ให้แสงสว่างหน้าจอนั้นคงที่ capture หน้าจอวิดีโอฟีเจอร์ทั้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะดูได้แบบนี้นะครับ เราก็ยังสามารถที่จะดูแอปพลิเคชันนะครับ ในการควบคุมการเล่นเกม แล้วก็สามารถจะเข้าสู่โหมดของ การเล่นเกมเน้นประสิทธิภาพโดยการกดแค่ตรงกลางเพียงปุ่มเดียวเท่านั้นก็ได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับกับเกม Asphalt เก้า Legend ว่า มันจะตอบสนองเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาทดลองเล่นเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกม Asphalt เก้า Legend นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้ก็มีดีในเรื่องของเป็นเกมแข่งรถที่ค่อนข้างมีภาพที่สวยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า Huawei Nova Y เจ็ดสิบ มีลำโพงแค่จุดเดียวตรงนี้นะครับ ภาพปิดก็คือเงียบเลยนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าภาพมานั้นเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้ก็บอกว่าหน้าจอจะมืดสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มความสว่างให้นะครับ พอเพิ่มความสว่างให้เกมก็จะหยุดนะฮะ นี่ นี่ครับ ก็สังเกตว่าภาพนะครับในการตอบสนองแม้ว่าจะเป็นขุมพลังที่ไม่ได้ใหม่มากนะครับ อย่างคิรินนะครับ ก็ยังคงตอบสนองได้ดีอยู่นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างหมดห่วงได้เลยนะครับ
เช่นเดียวกับการใช้พลังงานนะครับ ผมค่อนข้างที่จะแนะนำว่า เอ้ย มันก็ประหยัดพลังงานดีนะครับ ใครที่ใช้มือถือ Huawei ที่ใช้ขุมพลังคิรินอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้กดแน่นๆแล้วก็ใช้งานต่อไปนะฮะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอะไหล่หรือว่า อ่า Google นะครับยกเว้นว่ารุ่นที่ได้รับการอัปเดตนะครับ แต่ว่ายังมี Google อยู่ เช่นพวกเอ่อ พี สามสิบ ซีรีส์อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมลองกดให้ Gesture Control ทำงานนะครับ เนี่ยก็สังเกตว่าในการสั่งงานต่างๆนั้น ผมก็ยังสามารถควบคุมการ control ตัวภาพตัววิดีโอได้ได้อยู่นะครับ วิดีโอจากภาพที่เห็นเนี่ย นะครับ ก็ยังคมชัดนะฮะ แล้วก็ อย่างที่บอกครับคือ gesture ของมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ภาพรวมแล้วนะครับ ก็เรียกว่าไม่เลวร้ายสำหรับในการเล่นเกมแต่อย่างใดสำหรับ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเป็นเกมลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อกับในเรื่องของการเชื่อมต่อกันดีกว่าครับว่ามือถือตัวนี้จะเชื่อมต่อได้ดีขนาดไหนครับ มาถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ มือถืออย่าง Huawei Nova Y เจ็ดสิบ นะครับ ก็รองรับทั้ง จี พี เอส เอ จี พี เอส สี่ จี แต่ Wi-Fi รองรับแค่ แปดจุดสองจุดหนึ่งหนึ่ง เอ็น ก็คือขึ้น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นครับ ดังนั้นในการทดสอบของเราก็คือเราก็จะกด Speed Test ไปเลยนะครับ ก็คือเราก็จะดูว่า Speed Test ของเรานั้นได้ประมาณไหนนะครับ อย่างนี้ก็คือเราอยู่ไกลเราเตอร์อยู่ประมาณนึงนะครับ ความเร็วก็จะได้อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสังเกตว่าค่า ping ค่า just อะไรต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างทำได้เร็วครับ โดยก็เรียกได้ว่า โอ้โห speed test แบบ test รวดเร็วทันใจ เสร็จแป๊บๆก็เสร็จนะครับ ก็ถามว่าเล่นเน็ตได้ไหมเล่นได้ครับ เล่นได้สบายเลยครับสำหรับอินเทอร์เน็ตแบบนี้ในมือถือ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ ครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับของ Huawei Nova Y เจ็ดสิบ ก็มีขนาดอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ถ้าถามว่าทำไมใช้เหลือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราให้คุณกดปุ่ม i เพื่อไปดูคลิป ใช้ชีวิตหนึ่งวันกับมือถือรุ่นนี้กันก่อนครับ ส่วนถ้าใคร อยากดูต่อก็คือกดดูต่อไปเลยนะครับ ไม่ต้องรอแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าที่อยากบอกก็คือแบตเตอรี่มือถือรุ่นนี้อึดมากๆจริงๆครับ สำหรับฟีเจอร์แบตเตอรี่นะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบตเตอรี่นั้นมีขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆ เช่นโหมดของการเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับทำให้สามารถที่จะ ประสิทธิภาพนั้นสูงสุด แล้วก็ทำให้สามารถเล่นเกมได้ลื่น แต่ก็ต้องแลกกับความร้อนนะครับ โหมดประหยัดพลังงาน มีการแสดงผลไอคอนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็รวมถึงการใช้แอปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงผลเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้งานตัวเครื่องได้นะครับ ก็จะบอกว่าเอ้ยแต่ละครั้งแต่ละวันนั้นเราใช้แอปอะไรไปบ้างนะครับ ก็ราวๆประมาณนี้ส่วน พี ซี Mark จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อครับ ส่วนระบบชาร์จไฟนะครับ ก็แน่นอนครับ มันรองรับระบบ Huawei Super Charge กำลังอยู่ที่ ยี่สิบห้า กำลังอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์
โดยเราสามารถเสียบนะครับ ยู เอส บี Type C โดยเราสามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์นะครับของ Huawei MateBook หรือ Huawei ตัวที่แรงกว่านี้ได้นะครับ มันก็ขึ้นในลักษณะแบบนี้ครับ เราสามารถไปดูได้ที่แบตเตอรี่นะครับ ว่ามันสามารถชาร์จไฟได้เต็มเมื่อไหร่นะครับ โดยตอนนี้มันสามารถบอกว่าใช้เวลาเต็มนะครับ หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วแล้วสำหรับมือถือตัวนี้ครับ นี่อ่ะให้เปิดดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวมือถือตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีราคาไม่สูงเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆค่อนข้างครบ ถ่ายภาพมายังใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาของมันก็เรียกว่าเปิดตัวไม่แรงเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามนะครับ ใครที่สนใจอยู่นะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แม้ว่ามันจะไม่มี Google นะครับ แต่ว่าใน service ต่างๆที่ Huawei ให้มานั้นก็ยังรองรับการทำงานได้อย่างดีอยู่นะครับ อาจจะติดในเรื่องของว่า เอ้ย ถ้าเล่นเกมนะครับ อาจจะได้ขุมพลังที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็เป็นความพยายามของ Huawei ในการทำมือถือระดับ เริ่มต้นที่ไม่เร็วกับเรื่องของทรัพยากรชิปตอนนี้ที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนอยู่ ทำราคานี้น่ารัก ถือว่าคบหาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช bigglive ครับ